ข้อ 20 ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 2 เมตร ยาว 5 เมตร สูง 3 เมตร ถ้ามีน้ำอยู่ 2 ใน 5 ของถัง จะต้องเติมน้ำอีกกี่ลูกบาศก์เมตรจึงจะเต็มถัง ข้อนี้ เกี่ยวกับเรื่องของรูปทรงถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องเจอโจทย์เกี่ยวกับพวกรูปทรงทำยังไงนะ ต้องวาดรูปถูกไหม เพราะถ้าวาดรูปปุ๊บจะทำให้น้องเข้าใจโจทย์ข้อนี้ได้ง่ายมากขึ้น เขาบอกว่ามีถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก น้องก็วาดถังน้ำขึ้นมาก่อน ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ วาดให้เป็น3มิติน้องจะได้เข้าใจง่ายขึ้นปึ๊บ อันนี้เป็นเส้นปะเนาะ เขาบอกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 2 เมตร ยาวล่ะ ยาว 5 เมตร สูงล่ะ สูง 3 เมตร ถูกไหม เราก็ได้แล้วว่า อ๋อ มันคือถังรูปแบบนี้นะ กว้าง 2 ยาว 5 สูง 3 แต่โจทย์กำหนดให้ว่ามันมีน้ำอยู่เพียงแค่ 2 ใน 5 ของถัง สมมุติพี่ให้สีส้มแทนปริมาณน้ำ ฟึบ ก็ไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นน้ำหมดเลยเนาะ ก็บอกว่ามีน้ำอยู่แค่ 2 ใน 5 ของถัง เพราะฉะนั้นเขาถามว่าจะต้องใส่น้ำอีกเท่าไหร่ จึงจะเต็มถังถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องก็หาก่อนว่า เราอะปริมาตรถังทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการคือการเติมน้ำถูกไหม เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าจะต้องเติมน้ำอีกเท่าไหร่ น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าพี่แทนตัว V เป็นปริมาตรนะ ปริมาตรถังทั้งหมด ลบด้วยปริมาณน้ำที่มีอยู่ก็จะเท่ากับปริมาณของน้ำที่เราเติมลงไปถูกปะ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือสิ่งนี้ก็คือต้องการรู้ว่าเราจะต้องเติมน้ำลงไปอีกเท่าไหร่ ก็ต้องหาก่อนว่าปริมาณน้ำในถังทั้งหมดมีเท่าไหร่ และปริมาณ น้ำที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ขอโทษค่ะ ปริมาณถังเปล่าๆทั้งหมดมีเท่าไหร่ แล้วก็ปริมาณน้ำที่เรามีอยู่แล้วมีเท่าไหร่ ลบกันก็จะได้เป็นปริมาณน้ำที่เติมลงไปนั่นเอง อันนี้ก็จะทำให้น้องเห็นภาพง่ายขึ้น หรือบางคนน้องก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ไม่คิดง่ายๆล่ะว่า ถ้ามีน้ำอยู่2ใน3แล้ว น้ำที่เติมลงไปก็ต้องเหลืออีกแค่3ใน น้ำที่เหลือ2ใน5นะ ก็ต้องเติมลงไปอีก3ใน5นั่นเอง คิดแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าพี่คิดอย่างนี้น้องบางคนก็จะเห็นภาพได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดใครคิดอย่างนี้ก็จะเร็วกว่านิดนึงเนาะ ทีนี้เราก็ดูว่าการหาปริมาตรถังหายังไงเอ่ย บอกแล้วว่าปริมาตรถังของเราเนี่ยมันเป็นปริมาตรของทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองถูกไหม ตัว V มันมาจากคำว่า volume เนาะ มันก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ปริมาตรของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีค่าเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเอง กว้างเท่าไหร่นะ กว้าง 2 เมตร ยาว 5 เมตร สูง 3 เมตร น้องก็จะได้ว่า อ๋อ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือปริมาตรของไอปริมาตรถังน้ำอันนี้มีค่าเท่ากับ5คูณ2เป็น 10 10คูณ3เป็น 30 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง น้องก็จะได้แล้วว่า อ๋อ ปริมาตรถังทั้งหมดนะ มีค่าเท่ากับ 30 ลูกบาศก์เมตร ทีนี้หน้าที่ต่อไปของเราก็คืออยากรู้ว่าน้ำมีเท่าไหร่ถูกไหม ปริมาณน้ำในถัง ปริมาณน้ำในถังมีค่าเท่ากับ 2 ใน 5 ของปริมาณถังถูกไหม ปริมาตรถังเรารู้แล้วว่ามีค่าเท่ากับ 30 ลูกบาศก์เมตรถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เอา 2 ใน 5 คูณ 30 ตัดกันสิ5 1 5 5 6 30 6 คูณ 2 เป็น 12 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นน้องก็ได้ว่า อ๋อ ปริมาณน้ำมีทั้งสิ้น 12 9 30 ลบ 12 มีค่าเท่ากับ 18 ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้คำตอบแล้วว่า อ๋อ การที่เราจะต้องเติมน้ำเนี่ย จะต้องเติมน้ำอีกทั้งสิ้น 18 ลูกบาศก์เมตร จึงจะเต็มถังพอดีนั่นเอง หรือน้องบางคนที่พี่ชี้ให้เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้ว บางคนจะไม่คิดว่าเติม 2 ใน 5 ก็ได้ ก็คิดตั้งแต่แรกเลยว่า อ๋อ ปริมาณน้ำที่เติมลงไปมันก็คือ 3 ใน 5 น้ำที่เติม เท่ากับ 3 ใน 5 คูณด้วยปริมาณถัง แล้วก็ปริมาณถังก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูง ก็จะได้ว่าเป็น 3 ใน 5 คูณด้วย 2 คูณ 5 คูณ 3 ตัดกันปุ๊บปุ๊บ 3 คูณ 2 เป็น 6 6 คูณ 3 เป็น 18 น้องคิดอย่างนี้น้องก็จะได้ปริมาตร 18 ลูกบาศก์เมตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคิดแบบไหนคิดจากน้ำที่มีลบด้วยปริมาตรทั้งหมดก็จะได้น้ำที่เติม หรือเราจะคิดน้ำที่เติมเลยก็ได้ มันก็จะได้ค่าเท่ากับ 18 ลูกบาศก์เมตรเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 18 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ข้อสุดท้ายของ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาไทยกับคณิตนะคะ ปี 2552 ก็ขอให้น้องๆทุกคนที่ได้มาดูโจทย์วิธีการทำเหล่านี้โชคดีในการสอบได้คะแนนดีๆ แล้วก็สอบติดในที่ที่ต้องการทุกคน ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ